โบนัสได้มาสองเฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ
คำเตือน ไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สตาร์อิทยาครับผมขอหนึ่งไลค์ขอหนึ่งแชร์ขอหนึ่ง subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะมาเล่นกันเรียกว่า Golden Bank เนี่ย เกมในใจลุงนะตอนนี้คือ ติด ติดแงกเลย ไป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  ไปก่อนไปก่อน อยากได้โบนัสมาโอ้เข้าโบนัสทีคือกรี๊ดกรี๊ดสลบตลอด ไม่ โบนัสอันเดียวเอามาทำไม คูณสองไป ไปก่อนครับไปก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยๆไต่ bet เหมือนเดิมอย่าลืมนะ ลุงแนะนำแล้วค่อยๆไต่ bet ถ้าค่อยๆไต่ bet ได้ มันจะมีโอกาสเสียน้อยลงและมีโอกาสได้มากขึ้นนั่นคือสิ่งที่เราทำและนิยมทำกันมาทั่วทุกที่ในโลกสำหรับคนในสล็อตแนะนำแล้วนะ ลองดู แต่สำหรับลุงอย่างที่บอก เริ่มจากต่ำๆไปเลยไม่ต้องเล่นสูงหรอกต่ำๆไปเลยมีเวลาเล่นนานที่สุดเอาให้นานโอ้คูณสาม นานเท่าไหน เท่าที่ได้เอาไปเลยยาวๆไปเลย เออ เอ๊บ อ้าคูณสอง อยากได้คูณห้าว่ะ คูณห้าคือดีเลย แม่ ถ้ามันไม่ติดอะไรเลยมันน่าจะได้นะได้เนี่ยเนี่ยเส้นแบบไม่ได้ตัวอักษรอะไรเลยอะไรเงี้ย ไม่ได้อะไรเลยเลยเออ ต้องแบบได้บ้างให้คืนบ้าง เดี๋ยวอย่างนี้มันไม่ได้มันก็ไม่ถูกมันไม่ถึงไม่ถูกยังไงเนาะมันอย่างนี้ต้องอย่างนี้คนออกแค่มือนะใช่ไหมเออมันก็คนนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะโอ้โหบอกคิวไว้สองอันโอ้โหเสียดายว่ะ เออพูดถึงยังไม่เคยเห็นเลยนะวายสองอันถ้าสองอันมันจะจะได้เยอะขึ้นใช่ไหมจะได้คูณเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าสามอันก็จะได้ตามข้างบนเลย อืม ไอ้ วันนี้โบนัสไม่โผล่เลยเว้ย เฮ้ยโบนัสหายเว้ย หายไปไหนกัน โอ้วายเอ้ยอ้าวโบนัสมาแล้ว ไม่ ไม่ได้ดังใจไม่ได้ดังใจ เฮ้ย เรียบร้อยเปลี่ยนปุ๊บได้โบนัสเลยโอ้โหสุดๆจริงว่ะลุง ไปดูกันก่อน จัดไปปึ๊บ เจ็ดโบนัสอ่าได้บวกมาสี่สิบ แล้วก็ตรงนี้เติมไปยี่สิบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้วายโอ้โห โบนัสหนึ่งอันได้สี่สิบติดตรงนี้บวกยี่สิบ ปึ๊บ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 โบนัสได้อีกหกสิบแล้วบวกนั้นไปอีก อิ่ม แต่อยากได้ free spin เพิ่ม เอาจากใจเลยขอ free spin เพิ่ม ร้อยหนึ่ง อ่ะจากใจเลยขอ free spin เพิ่ม จากใจเลย ขอ free spin เพิ่ม โอ้ ก็ดีได้มาห้าร้อยครับผมกับสิบครั้ง ด้วยด้วยการที่มันหมุนน้อยแหละ ก็คือสิบครั้งเองก็เลยได้ประมาณนี้ ก็ไม่น่าเกลียด จากจำนวนเอยอะไรเอยก็ไม่น่าเกลียดครับถือว่าดีเฮ้ยอย่าบอกนะ อืมโบนัสอยู่นี่นี่ทุกคนตรงนี้ ตึ๊บ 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 อืม อ่ะ เจอเจอ อ้าวสองอันเอง เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเยอะเยอะ เอ๊ะเอ๊ะเยอะ เพลงแม่ง เฟี้ยวมาก เฮ้ยอย่าบอกนะโบนัสเข้าอีกแล้ว จัดไปครับผมมาดูกันครับสิบครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ได้สี่สิบเลยว่ะจะว่าเฮ้ยฟรี ฟรีอะทำไมอะอยากได้ free spin เพิ่มอะ อืมอุ๊ยไม่ค่อยออกว่ะรอบนี้ เงียบเชียว เอาแล้วทุกคนรอบนี้เงียบมากครับ โอ้โหวายคูณสอง เรียกว่ารอบนี้เงียบจริงๆเงียบเงียบเลย เงียบกริบ เอาโบนัสทุกที่ เออ เรียบร้อยได้มาสี่ร้อยสี่สิบครับเมื่อกี้ได้มาห้าร้อยเยอะกว่าเมื่อวานเมื่อกี้เยอะกว่า ไม่เป็นไรไปกันก่อนเพิ่งจะห้านาทีครับไม่ต้องรีบนะ คือติดแล้วอ่ะ <laughs> ตอนนี้คือเฮ้ยอย่าบอกนะ เออมัน มันต้องเข้าแล้วเปลี่ยนบ้าง ให้กูเปลี่ยน bet บ้าง ยังไม่ทันเปลี่ยน bet เลยจะเข้าโบนัสตลอดเลย ขอเปลี่ยนหน่อย โอ้ยทับได้บาร์สามอันนะสี่ร้อย อืมไปก่อนไปก่อน อึ๊บ อืมเกือบเกือบสวยเกือบสวยเอาเอาเอาบาร์ด้วยคุณสองได้ big win ครับผมได้มาห้าร้อย ดี ดีเรามาต่อทุนกันก่อน ง่ายเลย เจ๋วเลยเจ๋วแบบ โอ้โหข้างหลังเป็นโบนัสทำไมวะ ไม่ต้องมาตึง ถ้าไม่คิดจะขึ้นก็ไม่ต้องตึง อยากเห็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดอะสักครั้งในชีวิต ตั้งแต่เล่นสล็อตมา ไม่เคยได้เจ็ดเจ็ดเจ็ดเลย ขอสักครั้งโอ้ย ดี โอ้ย ธรรมดา อืม อ่า ได้มาอีกสองร้อยห้าสิบดีว่ะ โอเค ไปครับ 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 ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อืม โอ้โห โบนัสกู โอ้ โบนัสกู โผล่มันทำไมถ้าโผล่อย่างงี้ ไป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  โอ้โห โบนัสชัด เฮ้ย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 อย่าบอกนะ ไม่เข้าแล้ว ผมไม่เข้า เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย เปลี่ยนแล้ว บา บา ธรรมดา ยังไม่มา อะไรกันวะ <laughs> อ่า สามร้อย โอ้โห โบนัสเอ้ย โอ้ว่าโบนัสเอ้ย ฮึงฮะเอิงเอ้ยชะฮึงเฮ้ย โอ้โห โบนัส ตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นทุกครั้งที่ดังตึ้ง เนี่ยอ๋อ อุ้ย ตื่นเต้นโว้ย เนี่ยถ้ามันโล่งอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ได้เลยเลย น่าจะได้นะ น่าจะให้รางวัลนะ เฮ้ยเอาเลยเว้ย วันนี้ไม่ใช่วันของลุงหรือเปล่า เรามาดูกันนะ แม่ไม่ยอมเอ้ยเราจะปั๊ม โอ้โห มา โอ้ เฮ้ยตื่นเต้นนะตื่นเต้นแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วตอนเนี้ย ตื่นเต้นไปแล้ว โอ้ยวายลงมาหน่อยก็ไม่ได้เมื่อกี้ อืมคิดวายลงมานะ จะไปเป็นสองวายใช่ป่ะสองวายวันละวายคล้ายๆวันละดาอันนี้วันละวาย โอ้โหเป็นโบนัสตอนหลังทำไม เฮ้ย เออ โธ่เอ้าคูณสองไปเออ มา เออคูณสองไป จะไป มา ขออีกหน่อย โอ้โห ดูดิ ดู อันอื่นก็ได้เนี่ย ถ้ามันไม่ใช่โบนัสอ่ะ คือ โอ้โห ได้เต็มเต็มอ่ะ ก็คิดเต็มตีนแล้ว คิดเต็มตีนเลยอ่ะ โอ้โห คิดเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โบนัสอ่ะ โอ้ยอด อดคำว่าเต็มตีนเลย ไปครับ อีกนิดเดียว อือหือ อะไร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  อีกสองครั้ง โอ้ย กูไม่ยอมหรอก โอ้โหวายวายโผล่มาอย่างนี้ อีกสองครั้ง เอายังยังอยู่อีกสองครั้ง เอา โบนัสได้มาสอง เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ ไม่เข้า เฮ้ย อีก ครั้งสุดท้ายทุกคน มา เรียบร้อย วันนี้ไม่ใช่วันของลุง โอ้โห เอา ไปก่อนทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครอบครัว Family สิบสาม อี ที ครับ สิบสาม อี ที Station สายซื้อฟรีสปินค่ายเกม พี จี ครับ สิบสาม อี ที ยาปั่นเกมค่าย พี จี ช่อง สิบสาม อี ที โรม เป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ สิบสาม อี ที แอล เอส จี Gamer เกมไฮโลน้ำเต้า น้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ